หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม เหล็กน้ำพี้ เหล็กน้ำพี้จัดว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่มีเตโชธาตุในตัวสูงเป็นอย่างยิ่ง เป็นของศักดิ์สิทธิ์มีคุณวิเศษสุดและไม่เสื่อม รัศมีของเหล็กน้ำพี้จึงเป็นที่เกรงกลัวของเหล่าภูตผีปีศาจทั้งหลาย ด้วยความร้อนแรงแห่งเตโชธาตุภายใน บุคคลที่มีฌานสมาธิจนได้ตาในจากการปฏิบัติกรรมฐาน จะสามารถแลเห็นรัศมีของเหล็กน้ำพี้นี้เป็นสีแดงสด บ่งบอกถึงอำนาจทางด้านการคุ้มครองขั้นสูง และอำนาจจากเตโชธาตุที่ส่งผลในทางตบะเดชะ สนับสนุนดวงชะตาชีวิตให้เป็นเจ้าคนนายคน และอำนาจจากเตโชธาตุนี้ยังเป็นตัวล้างอาถรรพ์ทั้งปวงจากการทำคุณไสยมนต์ดำต่างๆ เตโชธาตุก็คือธาตุไฟ ครูบาอาจารย์ท่านต่างกล่าวกันไว้ว่าธาตุไฟในโลกนี้มีอำนาจในทางสร้างมายาอย่างหนึ่ง และสามารถทำลายล้างอาถรรพ์จากเวทมนต์ได้ทุกชนิด สามารถล้างอาถรรพ์ได้ด้วยธาตุไฟ แถมยังเป็นพลังงานให้กับชีวิตของเราได้ด้วย พลังงานนี้จะทำให้ร่างกายของผู้ที่ได้รับนั้นมีความแข็งแรง กระชุ่มกระชวย แก่ช้า และเป็นคงกระพันได้อีกด้วย บางท่านที่สื่อพลังงานเหล็กน้ำพี้เข้าไปนานวันเข้า ก็จะเกิดตบะเดชะ เส้นผมจะกลายเป็นสีเหล็กหรือสีทองแดง และเมื่อตายไปแล้วแม้แต่กระดูกก็จะกลายเป็นทองแดงตามไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าอำนาจแห่งกระแสพลังงานของเหล็กน้ำพี้เข้าไปปรับธาตุของร่างกาย ทำให้กลายเป็นทนสิทธิ์ตามตัวของมันไปด้วย ซึ่งผู้ที่ซึมซับเอาพลังงานจากเหล็กน้ำพี้จนถึงขั้นเส้นผมเปลี่ยนเป็นสีเหล็กหรือสีทองแดง จะมีความเป็นคงกระพันชั้นเลิศ มีอายุยืนยาวและปราศจากโรคภัยต่างๆมารบกวน แต่ทั้งนี้ก็ต้องหมั่นทำสมาธิบำเพ็ญภาวนา โดยเอาเหล็กน้ำพี้ไว้ในมือ ดูดรับเอากระแสพลังเอาไว้ให้มากๆและบ่อยๆ ก็จะสามารถกลายร่างเป็นทนสิทธิ์ได้ในที่สุดครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆ ของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆ นะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม